ทุกคนครับ ว้าวตับแตกตับแตกตับแตก ว้ายปลาบูใหญ่มันนึ่ง
ของเอ้ย
ไปเตะในนู่นของอาจารย์ขวัญนะ
เอาไปแยกออกต่างหาก
ไปเตะในนู่นของอาจารย์ขวัญนะ
เอาไปใส่ในกระชัง
อาจารย์ขวัญอาจารย์ขวัญนะ
เรา
โอ้สงสัยมันมุดดินมั้งนะ
บุยบูใหญ่ ไป ใส่กระชังใหญ่เอานี่ครับผลงานของเราวันนี้ปลากายครับนี่โอ้ตัวประมาณกิโลช่างดูก่อน
ไม่แจ้งดู3 โล 4
ฟ้าบ3 โลเป๊ะเลย โอ้โหนี่ครับนี่ ผลงานโดยรวมของเราวันนี้ครับนี่ว้าว
ฟังเลยครับ บูย่าว่ะ
โอ้บูใหญ่ครับอ้าวช่างดูเท่าไหร่ครับ
ปลาพี่ไอ้ครับปลาพี่ไอ้
อ้าว ว้าว เท่าไหร่
โลนึงก็ดี
โลพอดีอีกแล้วโอ้
หาอย่างเลย
1 โลปลาบูใหญ่ครับทุกคนครับ
หายาก
เมื่อวานเดี๋ยวเฮ็ดไห้โอ้ย 1 2 3
โอ้ยตกอยู่ไอ้หัวนี่โปรตีนแท้
โอ้
มาพี่มาพี่
บ่คือ
โอ้ตรงอยู่นู่น
เหนื่อยที่มากกว่า
ทุกคนครับถึงเวลาพักเบรกกินข้าวทีนี้ทีมงาน มีหมู นี่ ถามมังมี่ก็มี
เนื้อแดดเดียวเก่งเอง
นี่โอ้ นี่โอ้ ปลาร้านะก็กินกับมะม่วงอย่างเดียวเลย นี่ครับ นี่มาทุกคนครับ กินข้าวกันก่อนที่จะทำอย่างอื่น
เอาที่เขา ของ เดี๋ยวปุ้ยมันไปเกียร์ใน ได้ มุดมันอยู่มุด มาสองตัว ไอ้พวกเดียว
ที่ยังประคอนะ
ปลาร้าคนเดียวหมดเลย
เดี๋ยวของกับมาเพื่อนโทรมามานั่งถ่ายอยู่ เกือบ ครึ่งชั่วโมงทุกอยู่ใส่คือว่าสิมาหอดบ่หอด
โดด โดดแล้วเหรอนี่
จนเกือบ ไอ้ฝนมันกลับมาเตะบอลแล้วหมด3บ่าย 2บ่าย 2บ่าย 2 ครึ่งเกือบบ่าย 3เกือบบ่าย 3มาจอดอยู่ข้างหน้า ไปเบิ่งบ่เห็นอยู่รถได้เห็นยางสวนไปแล้วนะได้ขี่มอเตอร์ไซค์วนไปครับเอาดินมาส่งป่ะครับ อ๋อใช่ใช่ว่าเนี่ยตั้งลำตรงกับถอยมาสิ
ใส่เข้าไป
กับพ่วงแรกไปลงลูกมันนะก็ถอดออก
คือปลานี่อยู่นะ แต่หางดิ๊ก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 เงียปลอม
แค่นี้อยู่บ่ล่ะ
อยู่เราอยู่ข้างหน้าอยู่ไร
คุณไม่เจอจ้ะ ไม่อยากเบี่ยงทีนึงเอาเบี่ยงทีนึงพอเลย
เคยยัง
มันจะตายเลยเข้าไป
แม่ปลาโอ้ที่รังสิตนี่อายเขาแย่
ต้องมีการพายน้ำเลยจังน้อยก็ตาย
มาแล้วเดี๋ยวปลากายตัวใหญ่แล้วล่ะ
น้ำเขียวแล้ว
น้ำ
อันนี้ก็ให้ตัวเดียวก่อนเนี่ย
มันลงน้ำซ้ำแล้ว
มันนิ่งหน่อยนึง
ทุกคนครับเนี่ยโอ้ เดี๋ยวกินข้าวก่อน
เพชรก็แตกว่าได้มันขึ้นเมาปอบติด
ไปทุกคนครับเราย้ายมาฝั่งนี้แล้วเอาบ่อนี้ดีกว่า มีตัวป่ะ
อันนี้ต้องเอาแห่เล็กที่หลังรถ
นี่ของยายหลิง
เหลืออยู่มีปลาดุกปลานี้
หรือเจ้าฝั่งนี้ บ่อนี้ที่เรามาปลาบึกวันนั้นครับทุกคนครับนี่
ก็เนี่ยมันขังไว้
นู่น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  บุ้มเลย แต่โคลนมันจะลึกกันดิจะไหวเหรอ โคลนมันลึกนะบุญ
เอาที่เรา
เอาขวัญเอา ดอกแรก ให้ได้เลยทีเดียวพอเลยนะ
เป็นจอกสุดท้าย
ไปหนึ่งสอง ว้าวนี่แหใหม่ๆครับทุกคนนี่
จังหวะเนี่ย
ทุกคนครับรอดูผลงานไฟขึ้นแล้วปุ๊บพับปุ๊บพับปุ๊บพับ อ๋อ
ปลาอะไรหรือปล่อยปลาอะไร
ปลานิล หนีเปล่า
อุ้ยต่ำเลยไหม
โอ้ย
ตึกมาต่ำเลย
ไหน โอ้ตัวไม่ใหญ่ป่ะ ปล่อยก่อนตัวนี้ปล่อยก่อน ตัวเล็กตัวเล็ก ไปดูฝั่งนี้ต่อครับทุกคนครับนี่ เสียนหลุนจะลงบ่อนี้แล้วนี่ โคลนน่าจะลึกนะ นู่นนะ ฮัลโหลวุ้น ไปวุ้นจัดการแล้วครับตอนนี้ครับ บ่อบัญชีโคลนมันจะลึก โอ้ย ถึงไปเจอปลาจะเอามาได้เหรอ โมไม่ถึง โอ้ย ออก <laughs> ไปมุมนู่นเลยไปฟังนู่น โอ้ ไปปากสองตามไป <laughs> มิด
ไปหมดเลย
เออ <laughs> อู้สายมือสายสายสาย
มันต้องงมไหมอ่ะ
ยิ่งงมจะยิ่งจมลง เออโอ้ยพันหน่อยหนึ่ง มีคนสนใจบ่อ50 บาทเลยโอ้ย
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังขึ้นข้างหลัง
อะไรปลาดุก ปลาดุกครับทุกคนครับ ปั๊บปลาฉลาดโอ้ย อู้อะไร <laughs> ปลาดุกปลาดุกปลาดุก ไหม ไปนู่น
เราไปเพื่อนไปน้ำกันล่ะก็ไปครับเราไปตรง
โคนลึก
ไปครับเอาเราอยู่ไหน อ๋อ
นี่
โอ้ก็คือเพิ่นเลยครับ
ตุ้ม ปลาอะไรนะ ปลานิลเหรอ บ่อ50 บาทแล้วไม่มีใครสนใจเลยว่าโอ้ย กี่โคนดูโอ้โห ดูสภาพดูสภาพโอ้ตายอันนี้ก็หมดแรงแล้ว <laughs> ไปบานบ่อนู่นละเผื่อได้
วานโบนู่นแล้ว
เฮ้ออีกแล้วเฮ้ออีกแล้วเฮ้ออีกแล้ว
ปลาอะไรกู
นี่ละ
แค่นี้นะ ฉันบล็อก
ปลาช่อนเหรอ ปลาหลิมปลา กั้ง
ตั้งดุกตั้งจนเลยบ่นี้
ปลากั้ง ล้อมขี้โคลนมาฟังไหม เอาไป ไม่วิ่งเริ่มจะไม่วิ่งแล้ว ตอนแรกทำไมมันวิ่งปุ๊ดปัดปุ๊ดปัดตอนนี้เงียบแล้วนี่ นั่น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  ปลาอะไรฉับ ปลานิล ปั๊บเอาปลาไม่ได้ก็ถึงขั้นสูบน้ำครับทุกคนครับ ฝีมือเซียนวุ้นว่าสุดยอด โอ้ย
เล่นอย่างขี้โคลนเนี่ย
สูบยันแห้งไม่ได้ก็ต้องมาสูบน้ำ โอ้ เอาทุกอย่าง ไปมาแล้วนี่โอ้ครับเพิ่งได้ตัวแรกนี่ครับทุกคนครับนี่
นี่เพิ่งได้ตัวแรกเหรอตัวนี้
เอาใส่กระสอบเลยใส่กระสอบแยกเลย
อันนี้เอามาใส่นี่ก่อนเดี๋ยวมาใส่นี่มาใส่นี่
ใส่กระสอบแล้วค่อยไปย่าง
นี่ครับทุกคนนี่โอ้
ตัวเนี้ย เผานะ เนี่ยหวานเข้ากอเนี่ยแต่ต้องขยันไล่
นี่ สงสัยนี้แหละถึงเอา
กอไม้นะ
พับไปก่อน มัดไปนั่นไปเอามาอีกหลายๆตัว
10 ตัวก็
เสียนบุญลงมือแล้วครับตอนนี้ครับ
ขนาดต้นในโครงบาทเดียวรู้เรื่องเลยนะ แค่นี้จะไม่รู้ได้ไง
บอด ตาบอดใส
ว่านี่ฉาบนี่เอานี่ดีกว่าที่เราจะได้กลับ
ลงแค่นี้พอแล้ว
เขาไม่ลงเยอะ
ก็เบี่ยงไว้เฉยๆไงเบี่ยงไว้คนกดบุญก็เดินมา นิ่งเท่าไหร่
เนี่ย
ผมไม่แย่งเลยดอกเอา
คือเอาแค่นั้นก็เอา
ข้าผิดต่อทางเว้ยข้ามยาสูบเลย
โอ้ย แตกแล้ว นี่ครับทุกคนครับนี่โอ้ เอาถุงปุ๋ยใส่ดู
แต่เป็นเก่ามันกินได้เหรอ
หาม
เอาดิ
เยอะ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 เหมือนกันนะ เยอะเหมือนกันนะ
เอาปลาดุกเจ้ากินเป็นเก้าเจ้าก็กินอันนี้
กินได้อยู่มันก็เป็นอย่างนั้น
เฮ้ยอีกแล้วเฮ้ยอีกแล้ว
มันนิ่งกันได้โอเคอยู่
เอาแหเอ็นลงเบี่ยงดีกว่ามั้งจะติด ปึ๊บเอาไว้ก่อนสองตัวแล้ว
เนื้อหมดแล้วเหรอ
เอานู่นเบียร์ดีกว่าครับ
รายวัน
บุญหายอีกแล้ว
อยู่กลางป่า
ไม่ลึก แต่มันลงเยอะคนมันจะย่ำโคลนปลามันจะตายในน้ำ
โอ้ยไปลอยไปในตีนแหมาแม่งเนี่ย
แหม โอ้ตัวใหญ่อยู่มาแหมมาเลย
มาเดี๋ยวมันลอยมันตีนแหมา
อีกแล้ว
มันแตกแล้วมันแตกแล้วมันเอากี่พัน
ลอยเถอะ
เอาตัวนี้
ถ้าเจอน้ำเรียบร้อย
ว้าว
โอ้บานดีเหมือนกันเลย โอ้พูด
รีบกดเลยกดขอบเลยกดขอบก่อน
ไหม เมื่อกี้
โดนปลาเขาเมื่อกี้เฟสมึง
ได้มาแล้ว
ตัวใหญ่อยู่
มันโลกว่า
มา โอ้ยเร็วเร็วเร็วชับชับชับ เร็ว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 
ดีนะพี่ป่าตก ไม่ใช่เสียวเปลือกหอย
เอามาใส่ถุงปุ๋ยเลย จกเหงือกจกเหงือก นี่ครับนี่ใส่ถุงปุ๋ยนี่ กี่ตัวละสี่ตัวละ
ครับแบงค์ครึ่งแล้ว หนึ่งก็แท้ได้หามักไว้
ปล่อยออกไหม เออก็ปล่อยออก
โอ้ได้ตะเพียน
ไอ้โจ๊กปลาปลาตะเพียนวะ โอ้ย โจ๊กอยู่บักโดนหนึ่งบักเขา
มา เดี๋ยวมาหำ
มาโลด
นี่ขวัญมาอีกตัวหนึ่งโอ้ โชว์ตัวโอ้ย ทั้งตะเพียนทั้งนิน
ปลามันน้อยนะ โอ้ว่าปลาอย่างวัวมันปลานิ่ม
กินได้แต่ม่วงเลยแต่ม่วง
แมนอยู่ถูกต้อง ว้าบ ตะเพียนมา ว้าบวนมาฝั่งนี้ครับนี่
ตัวหน้าต่อตา
มีไม้เปล่า ความไม้เลย
ไอ้ที่มันเป็นเหล็กที่มาเลื่อนเข้า
หนึ่ง เนี่ย ว่าโอ้โห นี่มันรูอะไรอยู่เนี่ยสงสัยมากเลยเนี่ย รูหนูหรือเปล่า ทางเดินเหมือนทางเดินหนู นี่ต้นชมพู่ครับนี่โอ้ ทำไมลูกมันหล่นเยอะแยะขนาดนี้นี่ มันเป็นเพราะอะไร ทำไมลูกมันหล่นเยอะเหลือเกิน บุญคือหล่นลูกมันหล่นลงหมดเลยเนี่ย
เปลี่ยนหน้าล่าไหม
เนี่ย
หลายตัว
มันทิ้งลูกเหรอ ทำไมลูกมันหล่นเยอะอย่างนี้เป็นไร ร่วงซะหมดเลย
เอายก เพียน
โอ้ยเดี๋ยวไปยังไงทีนี้โยนมานี่ เนี่ย
โอ้ยทับป่าอยู่นี่
มันต้องมีอะไรสักอย่างทำให้ร่วงทิ้งลูกหมดเลย โอ้
แม่งมันเจาะ อันนี้ตะพ่อหมูพ่อไม่ได้กินหรอกนอนเหมือน
หุ่นตัวเล็กพวกนี้นิ่งๆวะ ยก โว้ว มาแล้วครับทุกคนครับ โยนขึ้นฝั่งนี้เลย เดี๋ยวปลาที ไอ้น้าเขาโยนให้นั่นๆถือมา
เปลี่ยน
โอ้นี่ครับตัวใหญ่มาอีกแล้วครับนินครับ ไซโลไซโล นี่ ฟบ นี่โอ้
สีขาวอมชมพูเลย
ตะเพียนมาอีกตัวหนึ่ง มานี่ตะเพียนใส่สวยๆ ทำปลาส้มนะนี่ใส่นี่นะ นี่โอ้ ว้าบเรียบร้อย ไปสิแล้ว อ๋อนึกว่าไปก็เกือบไปแล้วตกใจหมดเลย
ปักติดปุ้งไว้เลย
<laughs> น่าเสียเลยโอ้นึกว่าไปซะแล้ว มาอีกตัวทุกคนครับนี่ นี่ นี่โอ้ มาอีกตัว เล็กกว่าตัวแรกอยู่ วาบเรียบร้อย ไปต่อ ทุกคนครับ ว้าวตับแตกตับแตกตับแตก
ผมเรียบร้อย
โอ้ย ขี้ขมเลยอย่างนี้นี่ มาแล้วทุกคนครับ ปลานิลใสสวยๆโยนมาอย่างนี้มันก็เสร็จหมดที่ ทุกคนครับนี่ ปึ๊บ วุ้ม ไปเครื่องนุ่น
ใช่ ไม้วุ้น
ไม่วุ้น
หรือเปล่าสีเขียว
แตกอีกแล้ว เอาอีกสองตัวพอ เนี่ย เดี๋ยวเพิ่งเอาลงไปหามเดี๋ยว รอตัวนี้ก่อน มาอีกตัวทุกคนครับนี่โอ้ใสสวยๆบึกบึก ใสกำลังดีเลย อีกสองตัวพอ <laughs> มาเยอะมาเยอะ
ตับแตกหมดแล้ว
โอ้ พอแหขึ้น เพชร
มือแหกไปแล้ว
โยนใกล้ๆเนี่ยไม่ต้องโยนไกลแตก โอ้
นี่ แต่ละตัวงัดมาใหญ่ๆทั้งนั้น
โอ้ตับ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 โอ้โห พอ เลย5 โลแล้วนุ่นโอ้โหนี่ใหญ่กว่าเดิมครับทุกคนครับโอ้โหสุดยอดไป นี่ครับตะเพียนตัวที่สวยครับทุกคนครับนี่ ตัวที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ ว้าวเรียบร้อย มาอีกตัวทุกคนครับนี่โอ้ใสสวยๆบึกบึก ใสกำลังดีเลย อีกสองตัวพอ <laughs> ก็ว่าไป
ขอดูหางหน่อย
ยังไง
ขอดูหางหน่อย
ไหน
ใส่นู่นก็ได้
มาเลยขึ้นมาเลย
ช่างคลองอ่ะ ใส่ช่างคลองนะ
มามามา
อาจารย์
มามามา
ขวัญไปใส่ในกระจังของอาจารย์ขวัญ
โอ้โอ้ย ว้ายปลาบูใหญ่มันนึ่ง
ของเอ้ย ไปใส่ในนู่นของอาจารย์ขวัญนะ
เอาไปแยกออกต่างหาก
ไปใส่ในนู่นของอาจารย์ขวัญนะ
เอาไปใส่ในกระชัง
อาจารย์ขวัญ
ชังเรา
โอ้
สงสัยมัน
อุ้ยบูใหญ่
มุดดินวะนะ
ไป ใส่กระชังใหญ่เอา
เนื้อนิ่ม
เจอกระจังเลย
มาอีกตัวทุกคนครับนี่มา
อย่าโยนตับแตกหมดนะ
ผมว่า
เอาโอ้ ขมหมดป่าเนี่ย พอแล้วเอาแหขึ้น ไปอีกตัว โอ้ใหญ่มากทุกคนครับ
เอาอีกไหม
พอแล้ว
อันหางมาเนี่ย
นี่ครับทุกคนครับนี่
โอ้ยไปขายที่บัตร
ไม่จริงเรียกเสียงก่อน
นะ
ยก
โทรหาพวกเลย
นี่ครับ ผลงานของเราวันนี้ครับนี่
เสียงมึงได้ดีดิ
ปลากายกับปลาบูปลาดุกนี่
อันนี้บ่อนี้
สามบ่อเลยทั้งคลองทั้งบ่อ
เอาตัวใดเถอะเขา
อันนี้บ่อนี้
ไอ้นี่บ่อนี่
ปลาดุกพิการ
นี่
หามึงเอ้ย
ผลงานโดยรวมวันนี้ครับทุกคนครับนี่
เริ่มครับ ครับ
นี่ครับผลงานของเราวันนี้ปลากายครับนี่โอ้ตัวประมาณกิโลช่างทุกคน
ไม่จ้างดู3 โล 4
ฟ้าบ3 โลเป๊ะเลย
โลเป๊ะ
โอ้โหนี่ครับนี่
ของผม
ผลงานโดยรวมของเราวันนี้ครับนี่ว้าว นี่ ไปครับทุกคนครับทริปนี้ก็คงประมาณนี้แหละเสร็จแล้วเราก็จะเดินทางกลับกันแล้ว เดี๋ยวเขาไปดูที่บ้านเทปลารวมๆกันจะว่าจะประมาณเท่าไหร่ เมื่อกี้เราก็ช่างคร่าวๆไปแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านครับทุกคนครับ นี่ครับผลงานของเราวันนี้นี่มาเทรวมๆแล้วก็9 โลทำไมมันน้อยเหลือเกิน
ปลากาย
นี่ครับปลากาย
ถ่ายลงนี่ดิเนี่ย
ปลาบูตัวใหญ่ๆนี่ครับทุกคนครับโอ้โห
ปลาบูโคตรใหญ่เลยไม่ปล่อยไปที่ปลาบูมาทำไม
จะนึ่งไปลองพ่อพวกนี้
รู้จักของแพงซะแล้ว
นี่ครับผลงานครับทุกคนครับ
โล400-500นู่นนะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องนี้ครับทุกคนครับ